ผมว่าหมาป่า
อย่าง
มันจะกินอูฐ
บัดเดี๋ยวนี้นะ
อืมในหนังสือพิมพ์
อ๋อในหนังสือพิมพ์
อืมก็ผมอู้ในหนังสือพิมพ์
หมาป่า
เออ
มาอย่าง
มันจะจะกินอูฐ
เออ ไม่กินไม่ได้
และอูฐมันโล่น
เออ
มันโล่นไปตังทะเลทราย
เออ แล้วมัน
และหมาป่ามาก็โล่นตัวโล่นตัว
โล่นตัวไข
โล่นตัวอูฐเนี่ยกะ
ไปไหน
ไม่โล่นกินอูฐ
ก็หูแล้วก็มันโล่นไปไหนล่ะ
ก็ไปหูก็กลางทะเลทรายก็อู้ว่ากลางทะเลทรายอ๋ออ่านคนเดียวปะ
ก็บาดใจก็ผมบอกเข้าใจผมก็ถามคุณ
ก็ผมก็อู้เหรอ ว่าหมาป่ามันจะกินอูฐ
เออตัวผู้ตัวแม่
และอูฐมันโล่นไป ที่ทะเลทราย
ครับผมบาดใจแล้วอูฐมันตัวผู้ตัวแม่
หมูเนอะ
อ้าวก็คุณอ่านหนังสือพิมพ์มัน
ก็มันมาได้เขียนว่าปูว่าแม่ ก็ผมว่าอูฐ
อ้าว อูฐจะกินมาป้า
ผมว่าหมาป่าจะกินอูฐ
ฮะวันตะกี้คุณอู้ว่าอูฐจะกินมาป้า
ผมว่าหมาป่ามันไล่จะกินอูฐ
โอ้เพราะ
อ๋อไอ้เสมอ่านคนเดียว
คุณเมาก็ว่าผมเมาไปเลยเนี่ยอ๋อผมอู้ซื่ออ๋อ
คุณเนี่ยมันอู้หมูหูเรื่องมันอู้อย่างคุณฟังไปอย่าง
อ้าวก็คุณบอกผมอ่ะ
ก็ผมบอกว่า หมาป่า มันจะกินอูฐ
อ้าว
และอูฐมันโล่นหนีไปทางทะเลทราย
อ๋อ
แล้วหมาป่ามันก็โล่นตัวไปจะกิน
อ๋อคือหนึ่งเลยอูฐมันตัวผู้ตัวแม่ที่มันจะกินนี่
หมอหู
อ้าวก็คุณ
มันมาได้เขียน
อ้าว
ก็ว่าอูฐก็คือว่าอูฐนะกะเปิ้ลมาได้เขียนว่าปูว่าแม่
อ่าแล้วหมาป่ารอตัวผู้ตัวแม่
มามีมันมาได้เขียน
อ้าว ก็คุณอ่าน
อันผมมาอู้กับคุณละไอ้เสม
อ้าว
คุณนะจะย่าผมแบบ เสียอารมณ์
ก็ อ้าวก็อู้กัน
ก็อู้กันนะผมก็อู้กับคุณดีๆแล้วคุณ
ก็ ขอทู
ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมา
บัด บัดใจผมบอกบัเข้าใจ
เพราะคุณหมอต้องอู้กับผมละ
คุณแสดงว่าคุณเมาก็ว่าผมมึนอ๋ออู้ก่อนเป็นสองกรณีอ่ะ
มา โอ้มาอู้ละมาอู้
อ่ะบัดใจผมบักเข้าใจอ่ะอ่ะตกลงมันเป็นอย่างไรคุณเมาก็ว่าผมมึนอู้มาซื่อๆ
มาอู้ละ อืม คุณเนี่ยอู้หมูเรื่อง
ปอฮะปูตัวนั้นเล่าก็มันน้ำน่ะ
อืม
ก็ผมเข้าหูไงมันเป็นอย่างไร
ต้องหูอ่ะ
ฮะก็อู้มามันเป็นอย่างไรอู้ถ้ามันตัวปูตัวแม่
หมอหู
อ้าว อ่าคุณอ่านมาอ่ะอ่ะไปเนี่ยอ่านไงไปเนี่ยอ่าน
ก็มันเขียนที่ไหนมันมาได้เขียน
เอา
แม่ก็มาใจตัวผู้ตัวแม่พูดก็มาใจตัวผู้ตัวแม่
เอา
เพราะผมมาหูมันมาได้เขียน
เออ บอก
อู้เนี่ยอู้
แสดงว่าคุณเมา
ก็เป็นภาษาจีนเดี๋ยวผมไปรับ
ฮะเมาแล้วเนาะจะไปรับ
มาเมา ก็คุณเนี่ยมัน ผมมาเข้าใจ
ฮะ
บุหรี่ก็มีสูบอะ
เมาแล้วฮะ เออ